อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากชวนมารับประทานอาหารไทยอิตาเลียนแบบแซ่บๆ ถึงใจทุกจานที่ Let's Hungry เริ่มกันตั้งแต่ข้าวผัดมันเนื้อ ใช้เนื้อ tenderloin ผัดจนกระทั่งมันออก แล้วผัดกับข้าวผัดมันเนื้อ ยิ่งต้มเรือหม้อไฟ น้ำซุปสุดยอดมาก ทั้งหมูที่นุ่มละมุน หรือจะเลือกเป็นเนื้อ สปาเกตตี้ต้มยำ ใช้เครื่องต้มยำสมุนไพรไทย ปั่นจนละเอียดทานและครบรสของความเป็นต้มยำ สุดท้ายไส้กรอกหมูพรีเมียม ทานกับมันบดสามสี มันม่วง มันส้ม และมันญี่ปุ่น มาพร้อมสามซอสให้เลือกจิ้ม ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ยังต้องพูดว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ วันนี้ชิวสี่ถือว่าเป็นวันดีนะปกติร้านค้าก็จะเปิดกันวันนี้แหละมากันที่ร้านชื่อว่า Let's Hungry บี ที เอส โพนิมิตรลงบันไดเลื่อนมา Let's Hungry เขารอต้อนรับคุณอยู่ร้องมาคุยกับหุ้นส่วนร้านคุณชาญวิทย์วัยวุฒิเอกจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหรีดครับ สวัสดีครับ
Let's Hungry ของเราเมนูของร้านเราเป็นยังไงจ๊ะเอก
ร้านอาหารของเรานะครับจะเป็นเลิศสไตล์ไทยอิตาเลียนนะครับผมที่จะมีการ
ค่ะ
adapt หลาย ๆ อย่างที่ให้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับผม
ค่ะ
เมนูพิเศษของผมนะครับคือต้มเรือนะครับจะมีหมูและเนื้อครับผมเนื้อเราใช้
อ่ะ
tenderloin ครับ
แล้วหมูละจ๊ะ
หมูเป็นหมูที่เราหมักเอง ซึ่งความพิเศษของการทำน้ำซุปเนี่ยครับมันมีความกลมกล่อมทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบหมดเลย
อร่อยมากนี่คือต้มเรือต่อไปอะไรจ๊ะ
ต่อไปนะครับข้าวผัดมันเนื้อครับผม
ค่ะ
เราใช้เนื้อ tenderloin เอามา sear กับเนยพริกไทยดำข้าวเนี่ยเราก็ใช้ความหอมของเนย
อืม อืม
คือทุกส่วนเนี่ยเราใช้มันในการทำทั้งหมดเลยครับ
สุดยอดเลยอ่ะไปต่อสิจ๊ะ
อันนี้คือมันบดสามสีครับก็คือมันม่วงมันส้มและมันญี่ปุ่นนะครับผมกินคู่กับไส้กรอกที่ผมคัดสรรขึ้นมาเองและสามซอสก็คือมายองเนสเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ cheese dip และเกรวี่ครับผม
มาสู่อันนี้หน่อย อ่าฟังชื่อฟังชื่อ
หมูสดิ้งครับไม่มีคำจำกัดความผมรู้สึกแค่ว่าการที่กินกับเครื่องดื่มสักอย่างเนี่ยมันต้องแซ่บมันจะมีทั้งความหวานเปรี้ยวเผ็ดเค็มครบหมดเลยครับผม
ค่ะ นี่คุณเอกเขาบอกว่ามันไม่มีคำอธิบายอร่อยมากอ่ะต่อจากนั้น
เป็นสปาเกตตี้ต้มยำนะครับเมนูนี้ที่ผมคิดขึ้นมาเนี่ยผมสังเกตจากพฤติกรรมของลูกค้าแล้วเนี่ยการที่กินเครื่องสมุนไพรแล้วเขาเคลียร์ออกเนี่ยผมคิดว่ามันจะไม่ได้รสชาติจริงๆผมเลยคิดว่าทำให้มันเล็กที่สุดแล้วผัดให้เข้าเส้นที่สุดเพื่อความกลมกล่อมที่ทุกคนจะได้ลิ้มรสและสัมผัสกลิ่นได้เต็มที่ครับผม
และที่สำคัญที่สุดสมุนไพรของบ้านเรามีประโยชน์ทุกตัวเอาละค่ะนี่คือทั้งหมดเมนูที่ Let's Hungry หรือต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆที่ Let's Hungry เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Let's Hungry ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ร้านอยู่ติดทางขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีโพนิมิตร โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ Let's Hungry ของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ เอส บ้างคะเอก
ครับผมสำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับส่วนลดค่าอาหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้าน สั่งกลับบ้านและ Delivery นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ต้องลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ